คุณรู้ไหมในตำรา มันเขียนว่าสิวคือการอักเสบของหน่วย unit รูขุมขน pilosebaceous gland ทั้งหมด ซึ่งมันเป็นโรคเรื้อรัง โรคเรื้อรังแปลว่าอะไร แปลว่าถึงหมอแนทรักษาให้ดีขึ้นแล้ว ถ้าเรายังมียีนที่เป็นแบบรูขุมขนกว้างอะ่ะ คือพันธุกรรมอะเราแบบเป็นคนเป็นสิวง่าย เราก็ต้องดูแลตัวเองต่อ การที่เราจะดูแลตัวเองได้ง่ายที่สุด ราคาประหยัดที่สุด ก็คือการใช้ยารักษาสิว ซึ่งยาเนี่ยไม่มีสเตียรอยด์คุณไม่ต้องกลัว ยาสามารถใช้ระยะยาว ถามว่าจะหยุดเมื่อไหร่ อันนี้หมออาจจะต้องเป็นคนพิจารณาว่าเราจะใช้ยาตัวไหน ครั้งแรกอาจจะต้องใช้ยาเยอะหน่อย 3 ตัว 4 ตัว หลังๆโอ้ผิวดีขึ้นมากเลย เอาแค่ตัวเดียวก็พอ อย่างเงี้ยเราค่อย step กันไป ค่อยๆดูแลกันไป เพราะเราต้องการความยั่งยืน คนไข้ที่แบบจากสิวเกรด4อะแบบเนี่ยคุณออฟ1,000 เม็ดอะวันแรกสิวเกรด4อย่างเงี้ยหัวช้างหัวหนองมาเต็มอะวันนี้ก็พยายามจะลดเกรดเหลือเกรด3เกรด2เกรด1จนสุดท้ายคือเคลียร์